ข่าวดังแชร์กันว่อนในโลกโซเชียล เกี่ยวกับคลิปเวียดนามหั่นแยกชิ้นส่วน เก็บไว้ทำกับข้าวกินนั้น หลายคนสงสัยเกิดอะไรขึ้น เรื่องราวเป็นมายังไง ขอบคุณหลายๆ เม้นที่แชร์ข้อมูลมาให้ และขอบคุณเพจคุณก้าวสำหรับการสรุปบทความของเรื่องราวนี้ หลายๆ คนก็ได้ทราบเรื่องราวกันไปบ้างแล้ว บางคนก็ยังไม่รู้ แอดสรุปสั้นๆ ให้ฟังกันค่ะ ว่ากันว่าคนที่สับเนี่ยเป็น คตก. ต่อเนื่อง ชอบแยกชิ้นส่วนเอาไว้ทำกับข้าวแดกอยู่แล้ว มีวันหนึ่งเขาโพสต์ขึ้นว่าอยากตัดคอควาย ออ่าง คนจังเลย และคนที่ตุยเนี่ยก็ดันชอบความสุขแบบที่เขาโพสต์ ทุกคนคิดดู คนคิดแบบนี้คือแปลกแล้ว พอได้เจอกับคนที่ต้องการก็ไปติดต่อจ้างให้เขามา คตก. ตัวเอง เนี่ยให้เขามาจ้วงตัวเองเหมือนในคลิปและภาพที่แพร่ออกมาเลย น่าจะดีลกันไว้แล้ว ระหว่าง คตก. กับคนที่ตุย บอกให้กินเนื้อตัวเอง และด้วยความที่ คตก. ชอบแดกอยู่แล้ว ก็โป๊ะเชะเลย ลงล็อกพอดี เพราะคนที่ตุยเขาเชื่อว่าถ้าตุยในแบบนี้จะทำให้มีความสุข ในโลกหลังความตายมันก็จะมีความสุขเช่นกัน พูดง่ายๆ ก็คือได้ขึ้นสวรรค์นั่นแหละ ขณะที่ คตก. กำลังสับนั้นก็ได้ทำการเล่นว่าวไปด้วย เพื่อให้ตัวเองมีความสุขที่สุด มีการซ้อมสับกันอยู่หลายครั้ง แถมมีการกอดให้กำลังใจกันด้วยก่อนสับ พอคนตุยใกล้จะสำเร็จความใคร่ก็มีอาการเกร็ง แล้วไอ้ คตก. ก็สับเลย จากนั้นก็แยกชิ้นส่วนเพื่อเอาไปทำเป็นกับข้าวแดก คลิปที่ถ่ายไว้ส่วนหนึ่งก็โพสต์ลงในเว็บเถื่อน และเก็บอีกส่วนไว้ ใครอยากดูเพิ่มก็ต้องจ่ายเงิน เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นที่เวียดนาม ไม่ใช่จีนค่ะ ที่มาเนื้อหาข่าวจากเพจคุณก้าว แปะในเมนใต้คลิปนะคะ